มาดูครับมาดูครับ มาดูผู้ชายคนนี้ครับออกกำลังกายด้วยอะไรนี่ดูทักษะครับโอ้โหเดาะหนึ่งเดาะสองเดาะสามโอ้โหพี่น้องนี่มันสุดยอดมากๆครับใช้ทักษะความสามารถเฉพาะตัวเลยนะครับเลยทีเดียว ติดตามชมไปเลยพี่น้องว่าผู้ชายนี้เอาอะไรมาให้ดูครับเอาอะไรมาเล่นให้พ่อแม่พี่น้องแล้วก็ เอฟ ซี ได้ดูกันครับ
นี่ครับสวยไหมครับพี่น้องโอ้ โอ้ยปิดหน้าสวยได้ขนาดนี้ครับโอ้โหถ้าเปิดหน้าเนี่ยโอ้โหตาผมตาโตเนี่ยครับ นี่ครับเดาะผ้าพันมือครับ ก็เอา ผ้าพันมือมาเราก็ใช้ยางยืดเราเลยครับมัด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 นี่ให้เป็นลักษณะแบบนี้ครับ
โอเคครับพี่น้องวันนี้ก็จะมาเดาะผ้าพันมือให้ เอฟ ซี แล้วก็ท่านผู้ชมได้ชมกันครับนี่เป็นผ้าพันมือนักมวยนะครับนี่ครับก็เอามาประยุกต์ใช้ดัดแปลงใช้นี่ครับมาดูว่า ท่านอุ๊ชิตับYOUTUBER นี่จะพาเล่นและก็พาออกกำลังกายในรูปแบบไหนแปลกๆหรือไม่นี่พี่น้องโอ้โหนี่ครับอันนี้เป็นการ เดาะครั้งแรกเลยครับไม่เคยเดาะเลยนี่ครับโอ้โหยังพอได้ครับโอ้โหลูกนี้แหมต้องฝึกฝนอีกระยะหนึ่งครับกว่าจะได้นี่ไม่ใช่ง่ายๆครับนี่ไม่ใช่ลูกฟุตบอลนี่ไม่ใช่ลูกตะกร้อครับนี่เป็นผ้าพันมือครับโอ้โห ก็ความพยายามเป็นดีเลิศเลยนะครับท่านอุ๊ชิตับโอ้โหดูครับโอ้โห ถึงแม้แต่ เดาะได้ครั้งสองครั้งแล้วก็ร่วงก็ยังสู้ต่อครับนี่ครับไม่ย่อท้อครับผู้ชายคนนี้ครับนี่ครับสปิริตดีครับโอ้โหดูครับนี่ครับเป็นการ เข่าครับนี่หลังเท้าหนึ่งสองสามโอ้โหนี่ครับโอ้โหเริ่มมาแล้วครับเริ่มมาแล้วครับเริ่มมาแล้วครับโอ้โหร่วงเสียดายจริงๆครับแหมเอาสู้กันต่อครับนี่หนึ่งสองสามเอาอยู่ไหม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 โอ้โหเสียครับแม่ ก็เป็นการเดาะครั้งแรกครับ ก็รอดูกันต่อไปว่า ท่านอุ๊ชิตับนี่จะออกกำลังกายใช้ผ้าพันมือมาเดาะกันว่าจะเป็นยังไงครับนี่ครับก็ความพยายามดีเลิศจริงๆครับผู้ชายคนนี้ครับสุดยอดมากนี่ครับดูท่าเข่าโอ้โหโอ้โห นี่ครับนิ่งมากนี่นี่โอ้โห เสียดายครับโอ้โหเอาพยายามกันต่อไปโอ้โหลูกไปลูกนี้ครับอยู่ไม่อยู่ไม่อยู่ครับ <coughs> อันนี้ก็ใช้สถานที่ทำงานนะครับในการมารีวิวครับเดาะ ผ้าพันมือให้พ่อแม่พี่น้องได้ชมกันนี่ครับโอ้โหลูกแปรครับแปรไม่อยู่ครับโอ้เพราะว่าผ้าพันมือเวลาเราพันแล้วมันจะเป็นเหลี่ยมครับมันจะ ไม่ใช่รูปทรงกลมเหมือนลูกฟุตบอลหรือลูกตะกร้ออ่าดูครับโอ้โหหนึ่งสองสามสี่ห้าโอ้โหเริ่มมาแล้วครับเริ่มมาแล้วครับเริ่มมาแล้วครับโอ้โหนิ่งครับนิ่งครับโอ้โหยังอยู่ครับมีเข่าด้วยหลังเท้าครับโอ้โหครับอยู่อยู่อยู่ไหมเสียไหมเสียไหมลุ้นให้เสียโอ้โหเสียได้ครับลูกนี้เอ ก็พยายามกันต่อครับโอ้โหนี่ครับนี่ครับนี่นี่โอ้โหถึงจะเสียไม่เป็นไรครับเรามีความพยายามอยู่แล้วแม่นี่ครับก็มันไม่ใช่เรื่องง่ายครับ นี่ครับต้องใช้ทักษะแล้วก็เทคนิคเฉพาะตัวครับ <laughs> นี่ครับ <laughs> นู่นครับออกนอกจอไปเลยพี่น้องโอ้ มาลุยกันต่อครับพี่น้องมาดูว่า อุ๊ชิตับนี่ครับแม่จะทำยังไงครับโอ้โหต้องถอดแมสครับพี่น้องเพราะว่าหายใจไม่ทันเหนื่อยครับโอ้โหนี่ครับอ่ามาดูครับอันนี้ก็ถอดแมสแล้วครับเอาจริงแล้วครับ มาชมกันต่อนะครับพี่น้องเอามาดู ทักษะการเดาะผ้าพันมือนี่ครับมีมงมงโอ้โหโอ้โหได้สองทีครับโอ้โห เอาพยายามกันต่อครับ เอาทำยังไงครับโอ้โหมงครับแม่ <coughs> ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยครับพี่น้องนี่ครับโอ้โห อ่าโอ้โหเข้าลูกตาหรือเปล่าครับโอ้โห นี่ครับก็เดาะผ้าพันมือครับไม่ใช่เรื่องง่ายเลยครับโอ้โห อ่ามาดูกันต่อครับ นี่ เป็นไงล่ะโอ้โห นี่ครับใช้หัวครับ นี่ นี่ โอ้โหนี่ก็เข้าครับโอ้โหนี่ครับ ทักษะการใช้เข่า นี่ นี่ครับใช้เข่าหนึ่งนี่ครับเข่าซ้ายเข่าซ้ายเข่าซ้ายนี่ครับเข่าซ้ายอีกทีหนึ่งเข่าซ้ายเข่าซ้ายนี่ครับขยับแข้งขยับขาก็เป็นการออกกำลังกายได้ครับนี่ครับแล้วก็ได้ทั้งเหงื่อได้ทั้งความสนุกไปในตัวครับนี่ครับร่างกายเราก็จะแข็งแรงด้วยครับ <coughs> นี่ครับเข่าซ้ายเข่าขวานี่ครับหลังเท้ามาอีกแล้วครับโอ้โหอยู่ไหมอยู่ไหมโอ้โหออกนอกจอไปแล้วครับโอ้ยังอยู่ครับยังอยู่ครับโอ้โหดูครับแม่น่าเสียดายครับลูกนี้ อืม พยายามกันต่อครับความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นครับพี่น้องเราอย่าละความพยายามครับเพราะว่าฝึกบ่อยๆทักษะก็เริ่มมาครับนี่ครับซ้ายขวาซ้ายขวาเสียแล้วก็ว่ากันไปครับเริ่มใหม่ครับนี่ครับซ้ายขวาซ้ายขวาโอ้โหนี่ครับเริ่มมาก็แล้วครับนี่ครับโอ้โหโอ้โห นี่ครับก็เป็นความพยายามเป็นเลิศจริงๆครับสำหรับอุ๊ชิตับYOUTUBERครับนี่ครับการออกกำลังกายของเขาครับมีหลากหลายมากๆครับนี่ครับเชิญมาชมได้ในช่อง YouTube ASTCHANNEL อุ๊ชิตับYOUTUBER ได้ครับดูครับพี่น้องครับดูครับโอ้โหครับยังอยู่ครับโอ้โหนี่ครับนี่ก็ถ้าใครไม่เคยเดาะนี่ครับได้สองทีนี่ก็ถือว่าบุญเลยครับแต่สำหรับเขานี่ครับโอ้โหทักษะเริ่มมาครับสำหรับวันแรกครับเดี๋ยวก็ฝึกบ่อยๆนี่มาแน่ๆครับดูครับน่าจะเริ่มเหนื่อยแล้วครับดูจากอาการครับการเดินแล้วก็ท่าทางโอ้โหกล้ามเนื้อน่าจะล้าแล้วครับพี่น้องโอ้สงสัยจะพักหายใจหน่อยครับนี่ครับ <laughs> นี่ครับเอาต่อครับเข้าหนึ่งเข้าซ้ายนี่ครับเข้าขวา เข้าซ้ายนี่ครับเข้าขวาโอ้โหเข้าซ้าย เข้าขวานี่ครับก็เป็นการออกกำลังกายที่แปลกใหม่ครับนี่ครับประยุกต์ สิ่งของที่อยู่รอบตัวเราครับเอามาใช้ออกกำลังกายเพื่อสุขภาพเพื่อร่างกายของตัวเราเองครับพี่น้องโอ้โหลูกนี้ครับดูครับนี่เหียบใช้หัวโป๊กนี่ครับโอ้โหโดนโดนลูกตาเปล่าครับโอ้โหนี่ครับ อ่า พยายามกันต่อครับแหมโอ้โหครับมงครับนี่ครับแหมดูครับทักษะโอ้ท่าทางเหมือนกับนักตะกร้อหรือนักฟุตบอลทีมชาติไปเลยทีเดียวนี่ครับพี่น้องอ่า นี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกโอ้โหหกทีครับแหมเสียดายครับร่วงไปแล้วครับโอ้โหมาลุยกันต่อครับ นี่ครับ ก็ใช้เป็นสถานที่ธรรมชาติครับหลังเลิกงานครับก็มีทั้งพนักงานเดินกำลังทยอยกลับบ้านครับนี่ครับโอ้ซ้ายขวาซ้ายขวาครับโอ้โหเริ่มมาแล้วครับพี่น้องโอ้โหโอ้โอ้โหครับเริ่มมาแล้วครับเริ่มมาแล้วครับนี่ครับนี่ครับนี่ครับโอ้โหน่าเสียดายจริงๆโอ้ลูกนี้ แหม นี่ครับก็ใครสนใจก็ลองไปทำดูได้ครับนักมงนักมวยครับก็เอาผ้าพันมือครับมาเดาะดูครับใครเสียนก็ลงคลิปมาแบ่งกันชมด้วยครับพี่น้องนี่สำหรับอุ๊ชิตับนี่ครับเป็นการเล่นครั้งแรกเลยทีเดียวนี่ครับเป็นการหัดการฝึกครั้งแรกเลยทีเดียวนี่ครับพี่น้องครับโอ้โหนี่ครับ นี่ครับโอ้โหเนื้อซ้ายขวาโอ้โหเสียดายครับลูกนี้เอาเราต้องพยายามกันต่อไปเราอย่าไปท้อเราอย่าไปถอยครับสุขภาพของเราทักษะของเราฝึกบ่อยๆเดี๋ยวจะเกิดความชำนาญแน่นอนครับพี่น้องเออ เอาละครับเอาละครับเอามาดูกันต่อครับเอาละครับโอ้นี่ครับเริ่มมาแล้วครับทักษะหนึ่งสองสามสี่โอ้โหล่วงลงไปครับอ่ะก้มเก็บมาไหมเอาสู้ๆครับโอ้สองสามสี่ห้าหก เจ็ดแปด เก้าสิบโอ้โหสิบครั้งแล้วครับแม่นี่ครับมันเริ่มมาเรื่อยๆครับพี่น้องครับเอ้ครับไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับในการเดาะผ้าพันมือนี่ครับนี่ครับก็ใครอยากรู้อยากลองก็ทดลองดูครับโอ้โหได้ถึงสามทีนี่ถือว่าแบบสุดยอดแล้วโอ้ดูครับดูทักษะเขาครับโอ้โหนี่ครับนี่ครับหลังเท้าโอ้โหแม่เสียดายลูกนี้เออเพราะว่าการเล่นในลักษณะแบบนี้ครับนอกจากใช้ข้อเท้าแล้วก็ใช้กล้ามเนื้อหลายๆส่วนของร่างกายครับช่วยกันประคองประคองโอ้โหกว่าจะเดาะกว่าจะ control ลูกอยู่แต่ละทีนั้นไม่ใช่เรื่องง่ายครับพี่น้องนี่ครับเป็นทักษะเป็นความสามารถพิเศษครับโอ้โหอ่าพี่น้องสงสัยจะเหนื่อยแล้วครับอุ๊ชิตับดูท่าเดินสงสัยโอ้โหเพราะว่าในการยืดตัวในการเดาะแต่ละครั้งนี้ครับต้องใช้กล้ามเนื้อนี่ครับทั้งขาทั้งสองข้างแล้วก็ถ้าเราเดาะบ่อยๆนี่ครับกล้ามเนื้อก็จะเกิดการล้าได้ครับนี่ครับโอ้โหพี่น้องครับนี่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 ครับโอ้เสียดายครับมุมกล้องมันแหมอยู่ เฉียดเฉียดไปหน่อยเลยไม่ค่อยได้ภาพสวยงามโอ้โหได้เยอะครับลูกนี้ครับโอ้โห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 ดูครับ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 ยังอยู่ครับยังอยู่โอ้โหแม่ไม่ต่ำกว่ายี่สิบทีครับช็อตนี้โอ้สุดยอดจริงๆครับพี่น้องโอ้นี่ครับอุ๊ชิตับYOUTUBERครับโอ้โหนี่ครับการออกกำลังกายของเขานี่ครับเป็นอะไรที่แปลกใหม่แหวกแนวไม่เหมือนใครครับโอ้ดูครับดูครับดูครับแหมซ้ายขวาซ้ายขวาโอ้โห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 นี่ครับ นี่ครับไม่ว่าจะเป็นนักฟุตบอลหรือนักตะกร้อครับลองไปเล่นดูครับมาดูว่าทักษะใครแต่ละคนนี่โอ้สามารถที่จะ เดาะได้เยอะขนาดไหนครับเออแล้วก็ถ่ายคลิปมาชมกันด้วยพี่น้องโอ้โหนี่ครับโอ้โหแม่นี่ครับโอ้เสียดายสงสัยจะเริ่มเหนื่อยแล้วครับอุ๊ชิตับนี่ครับอ่าพี่น้องมาดูกันต่อครับ <laughs> ดูครับโอ้ต้องหายใจอันหนึ่งสองสามสี่โอ้โหเนี่ยครับเริ่มล้าแล้วครับกล้ามเนื้ออ่าความพยายามเราอยู่ที่ไหนความสำเร็จเราอยู่ที่นั่นเออเดี๋ยวเราต้องฝึกบ่อยๆเพิ่มทักษะเรื่อยๆเดี๋ยวจะก็จะเกิดความชำนาญแน่ๆครับพี่น้องนี่ครับการเดาะ ผ้าพันมือนักมวยครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองโอ้โหนี่ครับเริ่มมาเรื่อยๆครับทักษะเริ่มมาเรื่อยๆครับจังหวะทักษะเริ่มมาเรื่อยๆครับพี่น้องโอ้โหดูหายใจหอบ <laughs> น่าสงสารเลยทีเดียว นี่ครับ นอกจากเดาะแล้วก็ต้องดูซ้ายขวาด้วยครับเพราะว่ารถราจะวิ่งมาเดี๋ยวจะเจอรถเฉียวชนเกิดการบาดเจ็บได้ครับพี่น้อง โอ้โหดูครับโอ้โหนี่ทั้งเข่าทั้งหลังเท้าทั้งใช้เท้าทั้งไท้เข่านี่ครับโอ้โหชิตับนี่ครับสุดยอดจริงๆครับผู้ชายคนนี้ก็ต้องยกให้เขาเลยทีเดียวครับพี่น้องก็ใครเข้ามาชมคลิปก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ กดแชร์กด subscribe กดตะพึดตะพือให้กับช่องไปเลยครับ นี่ครับพี่น้องนี่ความพยายามของเขานี่สุดยอดจริง ๆ ครับ ก็ เป็นการออกกำลังกายที่ไม่เหมือนใครและก็ไม่มีใครเหมือนครับพี่น้อง โอ้โห นี่ก็มาดูเขา jog ครับเนี่ยอุ๊ชิตับกำลัง jog ครับ นี่ครับ footwork ซ้ายขวา โอ้โห ดู step ครับแม่เป็นมวยครับเป็นมวยครับ นี่ครับโอ้โห footwork ซ้ายขวาวนซ้ายวนขวานี่ครับ โอ้โห นี่ครับทักษะนี่ครับ ความสามารถพิเศษหลายด้านครับอุ๊ชิตับนี่ครับ ไม่ว่าจะเป็นกีฬาตะกร้อไม่ว่าจะเป็นมวยไทย ไม่ว่าจะเป็นฟุตบอลนี่ครับ นี่ครับเราเล่นกีฬาหลาย ๆ ประเภท เราก็จะได้ทักษะหลาย ๆ อย่างครับพี่น้อง นี่ครับ โอ้โห ดูจังหวะ footwork จังหวะใช้มือจังหวะแย็บสุดยอดจริง ๆ ครับพี่น้อง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าโอ้โหยี่สิบเก้าครั้งครับช็อตนี้ครับ โอ้โห นี่ครับ สุดยอดจริงๆครับอุ๊ชิตับนี่ครับ โอ้โห วันนี้พา มาพาท่านผู้ชมมาชมการเดาะ เอ่อ ผ้าพันมือนักมวยครับนี่ครับโอ้โหไม่ใช่เรื่องง่ายเลยครับพี่น้องในการเดาะผ้าพันมือโอ้โหนี่ก็เป็นการยืดกล้ามเนื้อครับ ตอนนี้ก็เป็นการวอร์มนี่ครับ ก็ยับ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 นี่ครับ jog jog ครับโอ้โหยับนี่ครับ ยืดกล้ามเนื้อคลายกล้ามเนื้อเนี่ยครับอ๋อนี่ครับ ก็เป็นการออกกำลังกายชนิดหนึ่งที่สามารถเล่นตรงไหนก็เล่นได้ครับนี่ครับขอให้มีพื้นที่เล็กๆ ก็สามารถที่จะ footwork สามารถที่จะ ออกกำลังกายเพื่อสุขภาพเราได้ มาดูช็อตนี้กันต่อครับพี่น้อง โอ้โห นี่ครับ สงสัยจะเหนื่อยจริง ๆ ครับ ไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวจริง ๆ ครับ โอ้โห
โอเคครับผม เรียบร้อยเหนื่อยเหมือนกันครับ นี่ครับเดาะผ้าพันมือครับ ก็เอา ผ้าพันมือมาเราก็ใช้ยางยืดเรานะครับมัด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 นี่ให้เป็นลักษณะแบบนี้ครับ แล้วมาเดาะเหนื่อยครับเหนื่อยมากโอ้โหเหนื่อยจริงๆเดาะแล้วแบบ <coughs> มัน control ลูกยากมากครับโอ้ยเดาะได้ห้าทีหกทีนี่โคตรแบบสุดยอดเลยครับพี่น้องต้องฝึกฝนเดี๋ยวคราวหน้าจะมาดูว่าผมจะเดาะได้เยอะขนาดไหนวันนี้วันแรกครับเป็นการทดลองนี่ครับผ้าพันมือพี่น้อง นี่ แกะออกมาครับ <coughs> โอ้ ไอสงสัยโควิดมาหรือเปล่าครับ ไอเขาแคกเขาแคกเนี่ยครับ นี่พี่น้อง <coughs> เป็นผ้าพันมือนักมวยครับ นี่ครับ เวลารัดนี่ข้อเท้าสำข้อมือครับไม่ใช่ข้อเท้า <laughs> สำคัญที่สุดครับพี่น้อง อ่า ไปนี่ครับ ไปด้านบนนี้ปั๊บแล้วก็ตวัดออกมาอย่างนี้ครับปั๊บนี่ครับแล้วก็กำ กำแน่นๆ อีกรอบหนึ่งปุ๊บ ตวัดปุ๊บนี่ครับ แล้วก็กำแน่นๆครับ เวลาเราตวัดต้องกำทุกที โอ้ นี่สั้นไปพี่น้องนะ ถอยใหม่ถอยใหม่ นี่เลย จึ๊บ กำเลยครับ แล้วก็มาอีกครั้งที่สอง นี่ครับกำเลยครับ ที่สาม นี่ครับกำแน่นแล้วก็ มาอย่างนี้ครับ นี่ครับ น้อง เป็นลักษณะแบบนี้ <coughs> ก็ประยุกต์ การออกกำลังกายครับ ได้ได้หลายอย่างเล่นได้หลายอย่าง นี่ครับพี่น้องอันนี้เป็นหูเกี่ยวสอดไปในหัวแม่มือครับ อ่า แล้วก็ พันได้เลยครับนี่ครับ ในลักษณะแบบนี้ พันข้อมือ อุ้ยโน่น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 
ทำอะไรอ่ะ
<laughs> มีสาวๆมาแอบมองเลยครับนี่ ได้ลงช่อง YouTube แน่ๆครับนี่ครับ
จริงดิ
โอ้มาครับมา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  <laughs> นี่ครับ สาวๆมาแอบมองเลยครับนี่ นี่
อ๋อ
มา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  นี่ครับพี่น้องก็พันเงี้ย <coughs> โอ้ ไอคอกไอแคกแล้วครับตอนนี้ นี่ ง่ายๆ มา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 ออกช่องเลยมา เดี๋ยวมีสาวๆสนใจจะออกช่องครับพี่น้อง มาดูเลยมาดูเลยนี่ครับ เออมามานี่เนาะเป็นพรีเซนเตอร์หน่อยแล้ว <laughs> มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เรื่องอะไรอ่ะ
มาแล้ว
ไม่เอาเดี๋ยวค่อย จะกินบะหมี่เจียว
นี่ครับสวยไหมครับพี่น้อง โอ
สวยเพราะปิดห้น้าไง
โอ้ยปิดหน้าสวยได้ขนาดนี้ครับ โอ้จะเปิดหน้าเนี่ยโอ้โหตาผมตาโตแน่ครับ
กินบะหมี่เจียวด้วยกันไหมคะ
กินที่ไหนเนี่ย โอ้ นี่ครับพี่น้อง <laughs> รีวิวตอนกินนี่นี่ครับพี่น้อง นี่ครับปุ๊บ แล้วก็มานี่สอดปุ๊บ สอดปุ๊บ แล้วตวัดมาปุ๊บ นี่ครับ ปุ๊บนี่ครับแล้วก็เป็น ไปพันข้อมือครับ ข้อมือ ปึ๊บ ปึ๊บ แตะปึ๊บ นี่ครับผม เรียบร้อยโรงเรียนจีน <laughs> ก็ผมก็เอาตัวผ้าพันมือเนี่ยครับมาประยุกต์ มาดอก เป็นคล้ายๆดอกฟุตบอลหรือดอกตะกร้อ ก็ถามว่าเหนื่อยไหมเหนื่อยครับพี่น้องไม่ใช่ง่ายๆเลยครับเพราะว่าในการเรา control ลูกเราต้องใช้หนึ่งสติสัมปชัญญะใช้ทักษะด้วยแล้วก็ร่างกายกล้ามเนื้อเราทุกส่วนนะครับไม่ว่าจะเป็นเท้าหลักเท้ารองครับมันต้องช่วยกัน บริหารจัดการกล้ามเนื้อทุกอย่างครับเพื่อที่จะทำให้ control ลูกให้ได้ก็เป็นการออกกำลังกาย ที่ไม่จำเจไม่ซ้ำซากครับก็พลิกแพลงก็ไปเรื่อยครับพี่น้องก็พยายามที่จะหาไอเดียอะไรแปลกๆมาทำให้ เอฟ ซี แล้วก็ท่านผู้ชมได้ดูกันก็ฝากกดติดตามกดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกดตะพุตะพือให้กับช่องเลยครับช่วงนี้โควิดระบาดก็ฝากดูแลสุขภาพร่างกายแล้วก็ฝาก หมั่นตรวจความสะอาดไม่ว่าจะเป็นบ้านเรือนเราตัวเราแล้วก็ ที่พักอาศัยของเราแล้วก็ญาติพี่น้องอ่า พยายามใส่แมสกันนะครับกันน้ำลายกระเด็นกันการติดเชื้ออะไรหลายๆอย่างก็ฝากท่านผู้ชมด้วยครับวันนี้ก็ผมเองช่อง ยูทูบ ASTCHANNEL อุ๊ชิตับ YOUTUBER ขออนุญาตลา เอฟ ซี ไปก่อนครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับบ๊ายบายเย้
I got broads in Atlanta. Just to lean the
เอ อี ซี ชินะอุชิตับ เอ อี ซี ชินะอุชิตับ。